If we are meant to be, it's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are.
โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนลงสีให้เร็วนะคะ แล้วก็ไม่ออกนอกเส้นด้วยนะ อันนี้จะทำได้ใน SAI นะคะ ส่วน iBit เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าจะไม่เหมือนใน SAI ค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีเนาะ อืม อย่างแรกค่ะ เราก็เตรียม layer เส้นให้อยู่ใน เอ่อ แฟ้มเดียวกันนะคะ จะได้ไม่ต้องดูวุ่นวายเนาะ จากนั้นนะคะให้ เอ่อ ใช้อันนี้ค่ะ มันคือ Copic Stick หรือเปล่าวะ มันเป็นอะไร Magic Stick เออ <laughs> สักอย่างนะคะ แล้วก็เอานี้ออกก่อนเป็นสี คลิกไปตรงนี้ค่ะ พยายามวาดให้ เอ่อ ตัวละครนะคะ อย่ามีเส้นที่แบบว่าขาดนะคะ เพราะว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยมันจะเข้าไปด้านในได้ อ่ะ เราก็เก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะ ตรงซอกตรงมุม อ่ะ นี่ไง ปึ๊บ ชึบ โอเคค่ะ ดูดีๆนะคะ อ่ะ นี่ นี่ เสร็จแล้วก็กดอันนี้ค่ะ มันเป็นการกลับด้านที่เลือกนะคะ ปึ๊บ เราก็จะได้คุมตัวละครแล้วนะ จากนั้นเราก็เพิ่ม layer ขึ้นมานะคะ ใช้สีอะไรก็ได้ในเนี้ย แล้วแต่เลย แนะนำว่าให้เป็นสีโทนเข้มๆนิดนึง กด Ctrl F ปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้ออกค่ะ อ่ะ เราก็จะได้คุมของตัวเนี่ย คุมใช้สีคุมตัวละครหมดแล้วเนาะ จากนั้นนะคะ ให้เพิ่มแฟ้มขึ้นมา กดอันนี้ Keeping อะไรสักอย่าง กดไปปุ๊บ ก็เข้าไปในแฟ้มค่ะ แล้วก็กดใส่ layer ตามใจชอบค่ะ จากนั้นเราลองมาลงสีกันดูค่ะ ปึ๊บ จะเห็นได้ว่ามันไม่ออกนอกเส้นนะคะ อ่า บางคนที่รู้แล้วก็รู้ไปค่ะ <laughs> อันนี้สอนคนที่ยังไม่รู้เนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็ลงสี หลายคนเนี่ยก็อาจจะงงนะคะว่าทำยังไงให้ระบายสีไม่ออกนอกเส้นนะคะ ซึ่งใน iBit เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีแค่ตัวนี้นะคะ จะไม่มีพวก เอ่อ แฟ้ม น่าจะไม่มีนะ ถ้าเป็นใน iBit เนี่ย จะมีแต่ layer ให้นะคะ บางคนสงสัยค่ะว่าทำยังไงระบายยังไงไม่ให้ออกนอกเส้นหรือทับเส้นนั่นเองนะคะ หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้จัก layer นะคะ บางคนนะคะ บางคน ก็ สำหรับใน iBit นะคะ ก็เพียงแค่เพิ่ม layer ขึ้นมา แล้วก็กดการตัดนะคะ มันจะมีอ่านให้อ่านอยู่เนาะ จากนั้นก็เข้าไประบายใน layer ของการตัดค่ะ มันก็จะไม่ออกนอกเส้นแล้ว คือถ้ายังงงเนี่ยเราจะสอนใน iBit ให้ดูก็ได้นะ อ่ะ ถ้าอยากให้สอนใน iBit หรือว่าสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะ <laughs> สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Yeah, for you. I'll be running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you.